เอ้ยโยกิซ่าครับผม หลังจากที่ผมได้ผ่านช่วงเวลาสุดยากลำบากในการฟาดหัวบอสมา วันนี้ก็ได้มาทำไกด์ในการเก็บ EGO Gift สำหรับตะลุยด่าน แปดขีดยี่สิบ มาแล้วนะครับทุกคน ซึ่งสำหรับทีมที่ใช้ในการผ่านด่านในรอบนี้เนี่ย ส่วนตัวผมเนี่ยจะใช้ทีมบ้านซิมยุงดูดเลือดหรือลามาชาแลน แต่ถ้าเพื่อนๆอยากจะใช้ทีมไหนก็ตามสะดวกได้เลยครับ แอบกระซิบนิดนึงนะฮะว่าตอนนี้เนี่ยถ้าใช้ทีม Rapture เนี่ยก็จะดีมากๆครับผม เอาล่ะเดี๋ยวเรามาบอกเงื่อนไขการเล่นเล็กน้อยในรอบนี้นะครับ ก็คือเราจะเล่นทุกด่านเพื่อให้มั่นใจว่าได้เจอกับอีเวนต์ทุกอันที่ผมเจอนะ ถ้าเกิดว่าพร้อมแล้วก็ไปลุยกันเลยครับ สำหรับ EGO Gift ชิ้นแรกหรือความทรงจำของโศกนาฏกรรมตระกูลคง ก็จะได้มาตั้งแต่ตอนกดเข้าด่านเลยครับ ซึ่ง gift ชิ้นนี้ก็จะช่วย boost level แล้วก็เพิ่มขั้นตัวละครของน้องหงลู่ขึ้นไปที่ระดับ max ในทันที สำหรับชิ้นต่อไปหรือ Worn Entry Card เพื่อนำมาใช้ในการเปิดทางในการเก็บ gift อื่นๆในอนาคต ส่วนวิธีการได้ก็คือการทอยเหรียญให้ผ่านแล้วเราก็จะได้มาอย่างง่ายดายครับ สำหรับห้องต่อไปจะเป็นปริศนาดึงยันต์เพื่อใช้สำหรับการเปิดทางในการรับ EGO Gift อีก สาม ชิ้น ให้เราเลือกลำดับตามนี้เลยครับ เหนือ กลาง ตะวันออก ใต้ สำหรับห้องนี้จะมีทางเลือกให้เรา สาม ทางว่าจะหยิบดอกไม้ชิ้นไหน ชิ้นแรกหรือ Tranquil Lotus Bolus โดยมีความสามารถเมื่อจบ turn จะฟื้นเลือด ห้าเปอร์เซ็นต์ให้กับ Sinner ที่เลือดน้อยที่สุด และชิ้นที่ สอง หรือ Sanquine Blossom Bolus โดยเมื่อเริ่ม turn Sinner ที่มีเลือดน้อยที่สุดจะทำ damage เพิ่มขึ้นตามเปอร์เซ็นต์เลือดที่หายไป และชิ้นที่ สาม หรือ Tenacity Bolus เมื่อเริ่ม turn Sinner ที่มีเปอร์เซ็นต์เลือดสูงสุดจะได้รับ buff เพิ่มค่าความป้องกันตามจำนวนการโจมตีที่ได้รับสูงสุด หก ครั้ง สำหรับผมผมเลือกชิ้นแรกครับ และห้องนี้ก็จะมี EGO Gift พ่วงมาด้วยคือ Flower in the Mirror เมื่อเริ่ม turn จะมอบ debuff Rupture สาม แต้มหน้าและ หนึ่ง แต้มหลังให้กับศัตรูที่ไม่มี debuff อยู่กับตัว ส่วนทางห้องฝั่งด้านล่างเราก็จะเจอกับเหล่าผู้เข้าร่วมกลุ่มอื่นที่เขาขอ Worn Entry Card จากเรา ซึ่งถ้าเราให้เราก็จะได้ EGO Gift Heavenly King Heartmending Pill ที่เมื่อจบ turn Sinner หนึ่งคนจะได้รับการฟื้นฟูค่าสติ สิบ หน่วย และ Red Entry Card ที่ใช้สำหรับการเปิดทางในอนาคต ซึ่งตัวผมเลือกจัดการพวกเขาเพื่อรับเหรียญสามเหรียญครับ และเมื่อเราจัดการเหล่าผู้เข้าร่วมเรียบร้อย ก็จะเปิดทางเพื่อไปห้องด้านบน ซึ่งห้องนี้ก็จะเป็นการเดิมพันเหรียญครับ ถ้าใครเป็นผู้ผจญดวงก็เอาเลย แต่ผมขอผ่านดีกว่า และเมื่อเราเคลียร์ด่านบอสของชั้นแรกได้แล้ว เราก็จะรับ EGO Gift Faded Poster ที่จะมอบ buff Poise หน้าหลังอย่างละ สอง หน่วยแก่ตัวละครที่ หนึ่ง และ แปด และในการปะทะตัวละครแต่ละตัวจะได้รับค่า Offense หนึ่ง เลเวลต่อศัตรู หนึ่ง ตัวที่ถูกสังหารจากการโจมตีในช่วงเสร็จสิ้นแอนิเมชันการโจมตีสูงสุด สาม หน่วย และเมื่อเราเคลียร์ชั้นแรกได้แล้ว เกมก็จะพาเรามาที่ชั้น สอง ซึ่งถ้าตรงไปก็จะเป็นห้องที่เราต้องเลือกว่าจะกระโดดลงไปหรือไม่ ถ้าทอยเหรียญผ่านก็จะได้รับเหรียญด่าน หก เหรียญกับฟื้นฟูค่าสติตัวละครที่เลือกจนเต็ม แต่ถ้าไม่ผ่านตัวละครนั้นก็จะตายทันที ซึ่งผมแนะนำให้ใช้บ้านเฮโชหรือกลุ่มนินจานะครับ และ Ego Gift ชิ้นถัดมาก็จะได้จากการชนะด่าน Into the Earth of Sin ซึ่งก็คือ Deep Claw Mark ที่จะช่วยให้ Sinner ได้รับค่าการชนเหรียญเพิ่มขึ้น หนึ่ง แต้มเป็นเวลา สาม turn หลังจากถูกเปลี่ยนลงสนาม สำหรับห้องต่อมาเราจะพบกับตัวทดลองและสามารถเลือกว่าจะลงโทษเขาไหม ซึ่งผมแนะนำให้อย่าไปลงไม้ลงมือกับเขาเพื่อรับสามเหรียญด่านดีกว่าครับ และเมื่อเราเล่นไปเรื่อยๆ เราก็จะเจอกับห้องที่มีไหอยู่ ซึ่งถ้าเกิดว่าเราเลือกมองเข้าไปในไหและทอยเหรียญผ่านก็จะได้รับ Ego Gift Accursed Codex ที่เมื่อเริ่มการปะทะตัวละครทุกตัวจะถูกลดค่าสติลง ห้า หน่วย และได้รับ buff เพิ่ม damage สีเขียวและ buff เพิ่มความรุนแรงสีเขียวเป็นเวลา สาม turn แต่ถ้าเราเลือกทำลายไหจะได้รับ Ego Gift Madness Inscribed Codex ที่จะลดค่าสติทุกตัวละครลงเมื่อเริ่ม turn ห้า หน่วย และได้รับ buff เพิ่มความรุนแรงและ damage หนึ่งตลอดการโจมตีครั้งนั้นและเมื่อชนเหรียญแพ้จะเสียค่าสติเพิ่ม ห้า หน่วยและเปลี่ยนเหรียญสุดท้ายของ skill นั้นๆเป็นเหรียญสีแดงยกเว้น Ego Skill และสามารถใช้ได้เพียงแค่ turn ละ หนึ่ง ครั้งต่อ หนึ่ง ตัวละคร ซึ่งผมเลือกที่จะมองเข้าไปครับ สำหรับห้องถัดไปจะเป็นห้องหุ่นฝึกซ้อม ซึ่งผมแนะนำให้เราเข้าไปสู้เพื่อรับ สอง เหรียญด่านครับ สำหรับห้อง Burning Desire เขาจะขอ Red Entry Card เพื่อทำการปลดล็อกทาง แต่ผมไม่ได้เอามาก็เลยเลือกสู้แทนครับ หลังจากสู้เสร็จทางก็จะปลดล็อกห้องให้เราเข้าไปเลือก Ego Gift ตามจำนวนเหรียญที่เราต้องการครับ ถ้าเราไม่เลือกที่จะใช้เหรียญเลย เราจะได้รับ Gift Lightning Axe ที่จะมอบ buff charge ให้เรา หนึ่ง แต้มหน้า เมื่อ Sinner ใช้แต้มหลัง สิบ แต้มในการปะทะครั้งนั้น และเมื่อจบ turn ถ้ามีแต้ม buff charge มากกว่าหรือเท่ากับ สอง จะได้รับ buff อัตราการชนเหรียญเพิ่มขึ้น หนึ่ง แต้ม และเมื่อโจมตีด้วย skill ที่ใช้แต้มชาร์จมากกว่า ห้า จะมอบ debuff Rupture หนึ่ง แต้มสูงสุด สาม แต้มต่อ หนึ่ง skill แต่ถ้าเราเลือกที่จะใช้เหรียญ สิบ เหรียญ เราจะได้รับ Heart Render Talisman ที่จะเพิ่ม damage สีเขียวขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ต่อศัตรูที่มีสถานะ Dead Right และถ้า Sinner คนไหนมีค่าสติอยู่ที่ลบสิบห้าหรือน้อยกว่า เมื่อเริ่มการต่อสู้จะเปลี่ยนเหรียญสุดท้ายของ skill เป็นเหรียญสีแดง โดยมีเงื่อนไขสามารถเกิดขึ้นได้เพียงหนึ่งครั้งต่อรอบและตัว และจะให้ความสำคัญกับ skill ที่อยู่ด้านซ้ายสุดเสมอ ไม่นับรวม Ego Skill แต่ถ้าเราเลือกใช้ ยี่สิบ เหรียญ เราจะได้รับ Blood Severing Blade ที่จะมอบอัตราการชนเหรียญเพิ่มขึ้น หนึ่ง เมื่อเลือดของ Sinner ไม่เต็ม และเมื่อ Sinner คนไหนที่ได้รับ buff ของ Ego Gift ชิ้นนี้โจมตีศัตรู ศัตรูจะได้รับ damage เพิ่มขึ้น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ต่อแต้มหน้าหลังของ debuff เลือดไหลบนศัตรูสูงสุด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์และชิ้นสุดท้ายเมื่อเราเลือกใช้เหรียญ ยี่สิบห้า เหรียญ เราจะได้รับ Jingang Bolus ที่เมื่อเราได้รับ damage จะเพิ่ม damage skill สุดท้าย หนึ่ง แต้ม และเพิ่ม damage สิบเปอร์เซ็นต์ในตาต่อไป ซึ่งนับรวมการทำ damage ต่อตนเองเช่นกัน และเมื่อ Sinner ได้รับ damage จนถึงแก่ชีวิต จะทำการฟื้นฟูเลือดทันที ห้า สิบเปอร์เซ็นต์ และได้รับ buff เพิ่มพลังโจมตี สอง หน่วยเมื่อเริ่มต้น turn นั้นๆ โดยมีเงื่อนไขสามารถใช้ได้แค่ครั้งเดียวต่อการต่อสู้นั้นๆ ซึ่งผมเลือกใช้ ยี่สิบห้า เหรียญครับ และเมื่อเราเลือกเสร็จสิ้นเราจะได้รับ EGO Gift มาอีก สอง ชิ้น นั่นก็คือ Moon in the Water ที่เมื่อเราโจมตีศัตรูที่มี debuff Rupture มากกว่าหรือเท่ากับ ห้า แต้ม เราจะได้รับ buff Poise แต้มหน้าแต้มหลังอย่างละ หนึ่ง แต้ม สูงสุด สาม แต้มต่อ skill และ Flower Mound ที่จะทำให้ skill ที่สามารถมอบ debuff Rupture เพิ่มอัตราการชนเหรียญเพิ่มขึ้น หนึ่ง หน่วย และทำ damage เพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ และถ้าศัตรูมี debuff Rupture มากกว่าหรือเท่ากับ สิบห้า ก่อนถูกสังหาร Sinner ที่สังหารจะได้รับ buff เพิ่มอัตรา offense สอง แต้มใน turn ต่อไปสูงสุด สาม ครั้งต่อ skill และในห้องทางด้านซ้ายจะเป็นการทอยเหรียญ ถ้าทอยผ่านก็จะได้รับ สอง เหรียญด่าน แต่ Sinner ที่เราเลือกจะถูกลดค่าสติลง สิบห้า หน่วย ส่วนถ้าทอยเหรียญไม่ผ่าน Sinner คนนั้นจะถูกลดค่าสติลง สามสิบ หน่วยทันที ซึ่งผมดวงซวยไปนิดนึงครับ และห้องนี้ไม่ว่ายังไงก็ห้ามถอยหลังเด็ดขาด สู้เพื่อรับ ห้า เหรียญด่านคือดีที่สุดครับ และนี่ก็เป็น EGO Gift ทั้งหมดในด่าน แปดขีดยี่สิบ นะครับ แล้วไหนๆเนี่ยทุกคนก็มารับชมจนถึงช่วงสุดท้ายแล้ว ก็อยากจะขออนุญาตแอบกระซิบว่าคนดูส่วนใหญ่ของผมยังไม่ได้ติดตามผมทีนะ ถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยไม่ลำบากแล้วก็อยากจะขอให้ช่วยติดตามกันหน่อยนะครับ และขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมมากๆ ถ้าผิดพลาดตรงไหนหรืออยากจะแชร์อะไรก็คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับ ส่วนผมวันนี้จะขอตัวไปนอนก่อนนะ บ๊ายบาย